ว้าเกลลี่เอามา
อ้าว
มีของดีแบบนี้ไม่แบ่งพี่เลยนะ
ช่วยด้วยค่ะพี่เขาใจร้ายค่ะช่วยด้วยค่ะ นมเปรี้ยวกล่องสุดท้ายของร้าน อยากกินต้องได้กิน อยากกินมานานแล้ว
ว้าเกลลี่เอามา มีของดีแบบนี้ไม่แบ่งพี่เลยนะ
อะไรเนี่ยพี่ไม้ของหนู เอามา
โอ้ยน้องเกลแบ่งกันบ้างพี่
พี่ไม้ทำไมพี่ไม้ไม่ไปซื้อเองล่ะ
พี่ไปดูแล้วมันไม่มีรสเนี้ยมันมีแต่กล่องสีเขียวขอนะเกลอย่าบ่น
พี่ไม้ทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่มันของหนูนะ
เอาพ่อแม่น้องเกลบอกมาว่าไงต้องแบ่งปันกันไม่ใช่หรอ
แต่นี่หนูไปซื้อร้านค้ามามีแค่กล่องเดียว
ก็พี่ไม้ก็อยากกินเหมือนกันนี่นา
เฮ้ยพี่ไม้นิสัยไม่ดีพี่ไม้แย่งหนูกิน ช่วยด้วยค่ะพี่เขาใจร้ายค่ะช่วยด้วยค่ะ
หมดละเกลอะพี่ฝากทิ้งหน่อยนะ
ไม่เอา
ของเกลเกลก็เอาไปทิ้งสิ
พี่ไม้เป็นคนกินพี่ไม้ก็ต้องเอาไปทิ้งสิไม่ใช่ของหนูอ่ะพี่ไม้เป็นคนกินพี่ไม้ต้องเอาไปทิ้ง
เออเกล
ช่วยด้วยแม่
เกลลี่นี่เกลลี่ เกลลี่อยู่ไหนลูกเกล
แม่ ช่วยด้วย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยหยุด
โอ้ยอย่า
หยุดก่อนอะไรเนี่ย
เสียงไหมอีกละ เสียงดังมาถึงนี่เลย เล่นอะไรกันเนี่ย ดูมันจะก่อเรื่องอะไรเอก อยู่ไหนเนี่ย
ก็หนูเอาตังค์ที่แม่ให้ไปซื้อนมเปรี้ยวกล่องนี้มาแล้วพี่เขาก็แยกกินแล้วเขาก็จะบังคับให้หนูเอาไปทิ้งอ่ะ
อ๋อ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมอยากกินก่อนกินนะผมขออนุญาตแล้ว
โอ้ ยอะไรอะไรอะไรเสียงดังอะไรเนี่ยไหมมีอะไรกันคะคุณอา
พี่เขามาแย่งกินนมเปรี้ยวของหนูค่ะ
ใช่เนี่ยดูสิเนี่ยเอาไปแย่งแล้วก็กินหมดแล้วก็ไม่ทิ้งเอามาให้น้องเกล
ไม้อีกแล้วนะอะไรเนี่ยพามาเล่นก็ยังหาเรื่องอีกนี่ขอโทษเขาเลยนะขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลย
ก็ไม่ขอกินแล้วอ่ะพี่ใหม่บอกอยากกินอะไรก็ต้องขอก่อนน่ะ
ไม้บอกกี่รอบแล้วขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ยพี่ใหม่เจ็บ
ขอโทษเลย
ขอโทษ
ขอโทษดีๆขอโทษครับ
ขอโทษ
ขอโทษแล้วทีหลังห้ามทำอีกนะเข้าใจไหม
ขอโทษครับ
เอาไปทิ้งเลยพี่ไม้
เอาไปทิ้งเลย
แล้วกินเสร็จก็เอาไปทิ้งด้วย ถ้าอยากกินก็ขอน้องดีๆบอกน้องดีๆ
บอกดีแล้วครับแต่ท้องมันหิวมือก็เลยไปหยิบมากิน
เออคราวนี้ให้อภัยนะต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกนะดูน้องเธอด้วยนะ ไม่ไหวเลยแบบเนี้ย
ขอโทษแทนน้องชายด้วยนะคะ
โอเคไม่เป็นไรไปทีหลังห้ามทำอย่างนี้อีกนะ
โอเคค่ะ บอกใช่ไหมว่าอย่าทำ
<laughs>